ดีป้าเปิดตัวโครงการ OTOD Smart Living ยกระดับทักษะดิจิทัลกลุ่มชุมชนเกษตรกรทั่วไทย ปูทางสู่การสร้างเมืองอัจฉริยะน่าอยู่ ดีป้าเดินหน้าโครงการ OTOD Smart Living เร่งยกระดับทักษะด้านการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล แก่กลุ่มชุมชนและเกษตรกรทั่วประเทศ เพื่อสร้างความเข้าใจและก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด คาดยกระดับความรู้และทักษะด้านดิจิทัลแก่ประชาชนกว่า สองพันเจ็ดร้อย คน จาก เก้าร้อย ครัวเรือนทั่วประเทศ สร้างผลกระทบทางเศรษฐกิจไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท เพื่อนำไปสู่เป้าหมายเมืองอัจฉริยะน่าอยู่ และเศรษฐกิจดิจิทัลที่เติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือดีป้า เปิดตัวโครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง ดิจิทัล Smart Living โดยมีดร.ปิยนุช วุฒิสร รองปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เป็นประธานและกล่าวปาฐกถาพิเศษ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ณัฐพล นิมมานพัชรินทร์ ผู้อำนวยการใหญ่ดีป้า เปิดเผยว่าโครงการ OTOD Smart Living ถือเป็นก้าวสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาเมืองอัจฉริยะสู่ชนบททั่วประเทศ ไม่เพียงแต่นำเทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัลเข้ามายกระดับคุณภาพชีวิต ความปลอดภัยและการเกษตรของชุมชน แต่ยังสร้างโอกาสใหม่ทางเศรษฐกิจให้กับประชาชน ผ่านการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ใช้อย่างเข้าใจ
ดีป้าขับเคลื่อนโครงการการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในระดับชุมชนมาก่อนนะครับ แล้วก็มีการขับเคลื่อนตัว Smart City เขาเรียกว่าเมืองอัจฉริยะมาด้วยนะครับ เอ่อเราสองโครงการนี้มารวมกันเขาเรียกว่า OTOD Smart Living นะครับก็จะเป็นการขับเคลื่อนให้ชุมชนในพื้นที่เนี่ยมีการรวมกลุ่มกันทำงานกัน แล้วก็มีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี และก็นวัตกรรมดิจิทัลของคนไทยที่มีมาตรฐานนะครับหนึ่งเราเห็นว่าชุมชนต้องการความปลอดภัยในพื้นที่สองชุมชนต้องการการดูแลแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองในการจัดการพื้นที่นะครับก็จะมีเทคโนโลยีว่าด้วย Smart Lighting แอล อี ดี Solar Cell นะครับอันที่สองจะเป็นกล้อง ซี ซี ที วี ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นการบริหารจัดการผ่านแพลตฟอร์มนะครับแต่เวลาเราพูดถึงความปลอดภัยความมั่นคงในพื้นที่แล้วเนี่ยก็เสียไม่ได้นะครับก็ต้องมีการทำมาหากินด้วยก็มีเทคโนโลยีสามตัวเข้าไปให้ชุมชนใช้หนึ่งจะเป็นเทคโนโลยีว่าด้วยเรื่องการรดน้ำผ่านอุปกรณ์ ไอ โอ ที ผ่านแพลตฟอร์มเช่นกันนะครับสองจะเป็นเทคโนโลยีว่าเรื่องของโดรนเทคโนโลยีนะครับสามก็จะเป็นรถแทรกเตอร์ที่มีการติด จี พี เอส ในการบริหารจัดการฟาร์มในอนาคต ก็จะเห็นว่าห้าเทคโนโลยีนี้เป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในเป้าหมายของปีนี้คือ สี่สิบ ชุมชนนะครับแต่ใน สี่สิบ ชุมชนเนี่ยก็จะมีชุมชนที่พร้อมจะเข้าไปสู่โลกอนาคตคือการค้าขายผ่านคาร์บอนเครดิต on platform ด้วยเช่นกันเป็น สี่สิบห้า พื้นที่ด้วยกันนะครับ เอ่อเราเวลาเรามองเพื่อภาพเมืองอัจฉริยะเรียกว่าเมืองน่าอยู่เมืองทันสมัยนะครับเรามองทั้งจังหวัดมองทั้งระดับของอำเภอมองทั้งระดับของเทศบาลแต่พอมามองภาพของตำบลเนี่ยก็แสดงว่าเราพยายามสร้างให้คนในพื้นที่ในระดับตำบลเนี่ยดูแลตัวเองด้วยมีความเข้มแข็งมีความ พัฒนาการทางด้านองค์ความรู้ในการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีหลังจากนั้นเนี่ยพอตำบลหลายๆตำบลรวมกันก็จะเป็นจังหวัดหรือเป็นอำเภอก่อนนะครับต้องเรียนพี่น้องเกษตรกรในแต่ตำบลนะครับวันนี้ติดต่อผ่านทางจังหวัดก็ได้สมัครเข้ามาที่ OTOD Smart Living Plus หรือเข้าไปที่ ดีป้า ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับรวมตัวกันให้ได้ไม่น้อยกว่า ยี่สิบ หลังคาเรือนคิดว่าตัวเองมีความพร้อมมีผู้นำชุมชนที่เข้มแข็งมีทักษะมีความรู้แล้วคิดว่าเทคโนโลยีหนึ่งไฟสว่างในชุมชนเพื่อความปลอดภัยของลูกหลานของเราเองนะครับกล้อง ซี ซี ที วี ที่จะใช้ในการเฝ้าระวังเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับแต่ต้องบริหารจัดการตัวเองให้ได้นะครับแล้วก็เทคโนโลยีทำมาหากินรถน้ำอุปกรณ์ ไอ โอ ที นะครับหรือแม้แต่โดรนหรือรถแทรกเตอร์สนใจติดตามข้อมูลเหล่านี้ได้ที่ ดีป้า ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือสมัครสอบถามสถิติจังหวัดก็ได้ผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้ลองสมัครเข้ามาดูนะครับ